บาสวันนี้เซอร์ไพรส์วันเกิดย้อนหลังใช่ไหมนี่
ใช่ครับ
จาก
จากนะครับผมแม่ขวัญเรือนครับผมจากแม่แม่สุคนแหละครับผมแม่แม่สุคนนำ
จากแม่ขวัญเรือนนะ ใช่ครับ บาสมีหอดทองคำ
ป้าครับผมก็
นี่
ขอบคุณหลายๆครับ
มีหอดทองนะฮะ
ข้างหลังด้วยมีอีกอัน
ข้างหลังนั่นนี่ใช่ไหม
ข้างหลัง
จะเบิง
นี่ นี่
ป๊าดยูริ ทำถึงมากแม่แม่
บ่แม่ขนมเตี่ยขนมทองได้นี่
<laughs> บอบออันนี้แหวนนี่ นี่นะฮะอันนี้มาอะไรจากแม่ขวัญระยองนะครับ อันนี้ฟ้าแบ่งหาลอย มูลค่ารวมๆเกือบแสนไม่ใช่แฮะแสนคุณจีนี่ <laughs> บาส นี่ค่ะ
เซอร์ไพรส์นะคะ เซอร์ไพรส์
Happy birthday Happy birthday to you
ขอบคุณครับ
อีกรอบนึง Happy birthday to you Happy birthday แม่หอบ
เมื่อยค่ะ
นี่นะครับแม่แม่คือจากระยองมาเซอร์ไพรส์น้องนะครับ
Happy birthday to you
ขอบคุณครับ
อายุสิบเจ็ดขวบ
ปังๆนะลู ก
ปังๆนะลูก
นี่นะครับ
คนหูผู้ให้
อยากกินเค้กเด้เมื่อไหร่ก็ไม่ได้กิน
รูปหล่อมาก รูปหล่อมาก คนถ่ายก็หล่อเอา
เออ พูดได้ไทย
<laughs>
เอาเค้กลูกไปอีกอ่ะ
เอาเค้กไปแบ่งพี่ๆกินเด้อลูก
อันนี้แนวตัดอยู่นี่ไหมแนวตัดอยู่นี่
นี่นะครับ
ปากกาถือเอาเค้กลูก
แม่แม่มาเซอร์ไพรส์หลังเวทีนะครับ
เอาใส่ถุง
มาลายเงินมาแล้วก็มีทอง เยอะมาก
ดวงใจเอ้ยทำไมเลยเลยคิดถึงเขาจังอ่ะเมื่อหมดก็หวังเห็นเขานั่งใจเงินนั้นภาพเทียบตาบอกว่าไม่ลืมมันไม่นานก็พลันลืมแขนแสนระอาตั้งใจดีทีนี้ต้องลืมเขาจริงเออเรื่องผู้หญิง ไม่มีแต่เขาหรอกนะสักวันลืมเขา เลือดเข้าตา นึกไกลหน้าคิดไปได้ แค่หน่อยเดียวยาวเด้อพี่น้องยาว มีน้ำเกี่ยวหัวใจของคนงามแววสุดคมกลมขึ้นลูกยิงละคนเบ่งแม่นาป่าบาบาก็ยังนอมองกัดไว้มามัดเจ็บแต่เข้ากำกับมาสวงมาเศร้าจ่อยยังเหลือหน่อยแต่พี่คุณนักเติมขอบว่าลืมบ่ได้หวยทำจองยังงอนวอนในความเมตตาเดือจารักมากพี่จึงห่วงห่วงเธอทุกวันฉันช้ำสวงไม่มาทวงแต่มาขอคืนดีเอ้ายิ้มหน่อยนะเธอจะยิ้มหน่อยนะ อย่ารีบประตัดอะไรไม่ดีเจ้าคือแก้วที่ประดับชีวิตขาดเธอนี้เหมือนร่างไม่มีชีวา รำมาดีมาอ่อยมาอ่อนมาวอนก็ตั้งใจไม่ปรากฏแต่ใจคิดถึงแต่เจ้าไปบอกพี่บ่สนย้ำว่ามนละตะวันแดงๆคิดทอดแห้งละว่าคุณว่าพี่เสียงฟังวี่สิโกรธเจ้าให้ได้ แต่ทางหัวใจ คิดถึงน้องเออเออ ผู้สาวระยองฟอนงามๆเด้อ ไปกันต่อไปกันต่อครับผมสามชาติกันแล้วกันครับผมในช่วงนี้ไป เฮ้ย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  พิเศษวัยรุ่นกันแล้วกันครับผมเฮ้ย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  แค่สายตามองก็ดอกบ่ตกดอกลายามไอ้มองมาเจ้าอย่านึกด่าในใจไอ้หูอยู่ดอกว่าบุญบ่ซ้ำไว้ไปหาหัวใจแต่บ่อยากหามสายตาไปหอดผ้าป่าคนวาสนาต้อยตามมามันหนักงามงามไม่เบิ่งจักบาทกันนะให้คนแหล่ๆคืออายเรียนเต็มตาพอมีกำลังวังชาเหตุงานทำเงินลูกตอนสายตาพ่อวอนั่งเฮ็ดก่อซอยยามคือพ่อหน้าเพื่อนนาลูกตนสายตาเจ้าของยามในจอบซอกแล้วเห็นน้องจำเมินเบิ่งแต่ตาปากไอ้บอกลาเอินสำนีกะเมินละกันปอดนอกคนแค่สายตามองก็ดอกมาตกดอกลาแต่ความมาโสภาไม่เป็นยาแก้จนขอความสวยเจ้าแก้มเหล่ายำแรงสักคน มองใหญ่คนก็ให้รู้ต้นสายตา ป่าสวัสดีบ้านหักน้องยูรีด้วยนะครับผมไก่ปลาเล็กกระน้ำมาหอดเนาะแม่เนาะ ขอบพระคุณครับ เดี๋ยวรอบกันแล้วกันครับ รู้ตอนสายตาพ่อวอนักเฮ็ดก่อซอยยามคือพ่อหน้าเพื่อนนารู้ตนสายตาเจ้าของยามได้จอบซ้ำแล้วเห็นน้องคำเมินเบิ่งแต่ตาปากให้บอกลาเอินละสำนีกะเมือนละกับปอดนอกคนแค่สายตามองข้าดอกบ่ตกดอกลาแต่ความมาโสภาไม่เป็นยาแก้จนขอความสวยเจ้าแก้มหล่อยำแรงอาสักคนก็ห่วงใยคนก็ให้รู้ต้นสายตาห่วงใยคนก็ให้รู้ต้นสายตา ขอบพระคุณครับผมขอบพระคุณทุกๆคนด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ